เทเหล้าเผาบุหรี่ของไม่ดีเอาออกทิ้งไป บ้านเราจะได้สดใสเสนียดจันไรจะต้องไม่มี เทวาจะลงรักษาเสน่ห์จะมาบ้านก็สุขี
เอาเรามาฟัง case study กันเลย คุณพ่อของคุณตา เขารับราชการในกรมฝิ่น ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 เริ่มจากเป็นหัวหน้ากองคลังรักษาฝิ่น และควบคุมกองบรรจุฝิ่นใส่อับ
โอ้
ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งอธิบดีกรม และออกจากราชการในปีพ.ศ. 2475 เมื่อทางการยุบกรมฝิ่น
ครับ
คุณพ่อของคุณตาเสียชีวิตเมื่ออายุได้70 ปี ด้วยโรคเนื้องอกในปอด
โอ้
ท่านมีภรรยา9 คน
โอ้
ลูก20 คน
อ๋อ
คุณตาของลูกเป็นคนที่9
โอ้
โอ้ยยิ่งกับพี่อินหนึ่งเนาะ
โอ้
ในวัยหนุ่มคุณตาจัดว่าเป็นหนุ่มเนื้อหอม เมื่อกี้พ่อของคุณตานะ
ครับ
ตอนนี้คุณตา
ครับ
เพราะหน้าตาดีตระกูลดีการศึกษาดี มักไปงานสังคมบ่อยๆ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เต้นรำ แล้วก็ได้พบกับคุณยายในงานเต้นรำแห่งหนึ่ง
ครับ
ทั้งสองแต่งงานกันมีบุตร4 คน ตลอดเวลาที่คุณตามีชีวิต ทุกวันคุณตาจะเข้าห้องพระ ตามปกติท่านมีนิสัยซื่อสัตย์ชอบช่วยเหลือคน มีเมตตารักความสะอาดเจ้าระเบียบ แต่มีนิสัยชอบดื่มเบียร์สูบบุหรี่จัด สมัยที่ยังทำงาน พอถึงวันเทศกาลและวันเกิดคุณตา ที่บ้านจะจัดงานเลี้ยงแขกเหรื่อที่มามักเอาเหล้าบุหรี่หลากชนิด มาเป็นของขวัญเสมอ ห้องรับแขกที่บ้านจะมีขวดเหล้าโชว์มากมาย
อืม
คุณตาของลูกเสียชีวิตเมื่ออายุได้67 ปีด้วยโรคมะเร็งอุ้งเชิงกราน
อืม
คุณแม่ตอนนี้คุณแม่นะ
ครับ
คือลูกคุณตา
ครับ
เมื่อกี้พ่อคุณตามาคุณตาแล้วมาคุณแม่
ครับ
คุณแม่ของลูกเป็นลูกสาวคนโตและเป็นคนเดียวที่คุณตาคุณยายไม่ได้เลี้ยง แต่ให้มาอยู่กับคุณแม่ของคุณยายที่กรุงเทพ
ครับโอ้โฮ ครับ
อยู่กับแม่ของคุณยาย
ครับ <laughs> โอ้
เพราะเมื่อไรที่คุณแม่อยู่กับคุณตาคุณยายคุณแม่จะไม่สบาย แต่พอย้ายมาอยู่กับคุณแม่ของคุณยาย
โอ้โฮ
<laughs> คุณแม่ก็จะสบายดี
เออ
ไม่ป่วยเป็นอะไรเลย
ครับ
การมาอยู่คุณแม่ของคุณยายกลับมีผลดีเนื่องจากคุณแม่ได้มีโอกาส ไปวัดฟังเทศน์ทุกๆวันพระ
โอ้
และได้ไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ครับ
ได้พบหลวงปู่สด
โอ้
เพราะน้องเขยของคุณพ่อของคุณตา
โอ้ย โอ้ <chuckles> อืม
ชื่อเรียงวิพัฒน์ภูมิประเทศ
ครับ อ๋อ
เป็นหลานของหลวงปู่
อ๋อ
และเป็นแพทย์ถวายการรักษาพยาบาลหลวงปู่ในช่วงท้ายก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพ
ครับ
ได้พาไปวัดปากน้ำด้วยกัน
อืม
เมื่อคุณตาเสียชีวิตคุณแม่ก็ได้นำเงินที่คุณตามอบให้ก่อนตาย ซื้อทอง1 กิโลกรัม มาหล่อหลวงปู่สดทองคำ1องค์แรก
อ๋อ
คือเมื่อคุณตาเสียชีวิต
ครับ
คุณแม่ก็ได้เงินที่คุณตามอบให้ก่อนตาย
ครับ
เอามาซื้อทอง1 กิโล
ครับ
มาหล่อรูปหลวงปู่สดทองคำองค์แรก
ครับ
คุณตาและคุณยายมักจะมีปากเสียงกันตลอดเวลา เห็นไหม
ครับ
เริ่มต้นด้วยความรัก ด้วยว่าคุณยายน่ะเป็นคนขี้ใจน้อยขี้หึง
อ๋อ
ส่วนคุณตาเป็นคนอารมณ์ร้อนเสียงดัง
อ๋อ
ลูกมักจะได้ยินคุณยายบ่นด้วยความน้อยใจว่า คุณตาน่ะ รักแต่ลูกสาวคนโตคือแม่
อืม
แม่ของเจ้าของเคสสตี้
ครับ
กับน้าสาวคนเล็ก ส่วนน้าสาวคนที่สองและน้าชายคนที่สามท่านไม่ค่อยสนใจคือท่านมีลูก4 คนนะคุณตานะ
ครับ
คือคุณแม่มีพี่น้องกันแค่นี้
ครับ
โดยเฉพาะกับน้าสาวคนที่สอง เจอหน้าคุณตานะไม่เคยคุยกันเหมือนคนแปลกหน้า
ครับ
ต้องฟังให้ดีในเรื่องราวเพราะเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวกับคำถาม
ครับ
บางทีก็หงุดหงิดอารมณ์เสียใส่กัน บางทีต่างฝ่ายต่างทำเหมือนอีกคนไม่มีตัวตน
อ๋อ
ตอนเด็กๆอยู่บ้านเดียวกันลูกรู้สึกอึดอัดมากๆเลยค่ะ แต่พอคุณตาเสียชีวิตต่างก็แยกย้ายไปซื้อบ้านของตัวเอง
ครับ
น้าสาวคนรองนี้ท่านเป็นคนแปลกคือคนที่ไม่ค่อยจะถูกกับคุณตาน่ะ
ครับ
เป็นคนแปลกหวาดระแวงกลัวไปเสียทุกอย่าง เมื่อแยกตัวออกไปแล้วก็ชอบเก็บตัวอยู่ในบ้านคนเดียว ไม่เปิดประตูไม่เปิดหน้าต่างไม่พบปะพูดคุยกับใคร
อ๋อ
เข้ากับคนยาก จนเพื่อนบ้านไปนินทาว่าเป็นคนโรคจิต เวลาอยากได้ของอะไรก็เอากระดาษเขียนเสียบไว้ที่ประตูรั้ว น้าสาวคนเล็กซึ่งมีบ้านอยู่ติดกันก็จะไปหาซื้อมาให้
ครับ
เขาท่าดีเหมือน
โอ้
เวลาส่งบางทีก็ให้เด็กเอาของไปผูกไว้ที่หน้าประตูบ้าน
เออ
พอกดกริ่งเด็กเดินไปแล้วน้าสาวคนรองจึงเดินออกมาเอาของ
อ๋อ
อ๋ออยากเป็น ฤาษีมึง
ครับ
กลับเข้าบ้านแล้วก็ปิดประตูเงียบ คราวนี้มาน้าชายนะ
ครับ
มีคุณแม่พี่น้าสาวคนรอง
ครับ
น้าชายแล้วก็น้าสาวคนเล็ก
ครับ
นี่น้าชาย ส่วนน้าชายก็ชอบประชดคุณตาโดยการไม่ยอมเรียนหนังสือให้จบ เมื่อไม่มีความรู้ก็หาเลี้ยงชีพโดยการทำบ่อปลา
ครับ
ตอนนี้ทำมาเกือบ20 ปีแล้วค่ะ
โอ้
น้าสาวกับน้าชายนี้ตอนเด็กๆลูกรักท่านทั้งสองมาก ถึงขนาดเรียกน้าสาวว่าแม่ และเรียกน้าชายว่าพ่อ
ครับ
แต่ว่าพอลูกโตขึ้นน้าทั้งสองคนนี้ก็มีปัญหาคุณแม่ของลูก
ครับ
ท่านทั้งสามไม่คุยกันมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้
จะมีก็เพียงน้าสาวคนเล็กที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างคุณแม่กับพี่น้องอีก2 คน ลูกทราบแต่เพียงว่าน้าชายไม่พูดกับคุณแม่ของลูกก็เพราะว่า น้าชายเคยมาขอยืมเงินคุณแม่ไปลงทุนทำบ่อปลา
ครับ
แต่คุณแม่ไม่ให้เพราะไม่อยากสนับสนุนให้น้องชายทำปาณาติบาต
ครับ
นิสัยฆ่าสัตว์นี้ติดตัวน้าชายมาตั้งแต่เด็กชอบยิงนกตกปลา พอเข้าวัยหนุ่มก็เข้าป่าล่าสัตว์กับเพื่อนๆ เห็นเป็นเรื่องสนุกสนานท้าทาย
อืม
ตอนนี้ลูกทำงานเป็นพนักงานต้อนรับของสายการบินประเทศออสเตรเลีย เพื่อนๆร่วมอาชีพเกิน 70% เวลาออกจากสนามบินจะแวะซื้อบุหรี่ปลอดภาษีไปขายต่อร้านข้างนอก
โอ้
ซื้อมาราคา35 เหรียญแต่ไปขายได้75 เหรียญ
โอ้
เรียกว่าได้กำไรครึ่งต่อครึ่งบางคนทำเป็นล่ำเป็นสันได้เงินมากทีเดียว ตอนแรกเห็นเพื่อนๆทำก็อยากทำบ้างแต่ในใจรู้สึกว่าบุหรี่เป็นของไม่ดีจึงไม่ทำ
ครับ
ภายหลังมาอ่านพบในหนังสือว่าการขายสิ่งเสพติดเป็นอาชีพที่พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ทำประกอบกับคำอธิบายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในรายการอนุบาลฝันในฝัน
อืม
ทำให้ลูกดีใจที่ไม่เห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆและทำให้ภูมิใจว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกนำมาทำบุญเป็นเงินที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ครับ
นอกจากนี้ลูกยังคอยเตือนให้เพื่อนๆที่ทำอยู่เลิกขายบุหรี่ด้วยเจ้าค่ะ
อืม
ขณะนี้คุณพ่อของคุณตาและคุณตาของลูกอยู่ที่ไหน
ครับ <laughs> โอ้ โอ้
ท่านทั้งสองละโลกไปแล้วนะ
ครับ
คุณพ่อของคุณตา คุณทวดนะสินะ
ทั่ว
ตาทวด
ครับ
ท่านทั้งสองมีวิบากกรรมเช่นไร จึงเสียชีวิตด้วยโรคดังกล่าว แล้วก็ได้รับบุญ ทุกบุญที่ส่งไปให้หรือไม่
ครับ
สมาชิกในครอบครัวมีกรรมใดร่วมกันมาถึงไม่ค่อยปลองดองกัน
อืม
ทำไมคุณแม่จึงต้องแยกไปอยู่กับคุณทวดคนเดียว ทำไมน้าสาวคนรองจึงมีนิสัยแปลก ทำอย่างไรน้าชายจึงจะเลิกทำบ่อปลา อาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องต้องเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ผู้โดยสารสั่ง ลูกไม่อยากมีกรรมสุรา ทุกครั้งที่ต้องเสิร์ฟลูกจะไม่สบายใจเลย
ครับ
ลูกควรจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ
อ๋อ
คุณตาทวดนี่ฝันนี่ฝันนะ
ครับ
เป็นเนื้องอกในปอด เพราะกรรมเกี่ยวกับเรื่องของฝิ่นที่ท่านรับผิดชอบ
ครับ
ทั้งสูบบุหรี่และสูบฝิ่นด้วย
อ๋อ
คือท่านรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องฝิ่น
ครับ
ท่านสูบบุหรี่ด้วยสูบฝิ่นด้วย กรรมยังทำให้ท่านเป็นเนื้องอกในปอด ก่อนตายก็ทุกข์ทรมานมาก เห็นคตินิมิตดำมืด ตายแล้วไปมหานรกขุมห้าทันที
อืม
มีกายผอมดำสูงใหญ่ปานภูเขา กำลังถูกนายนิรยาบาลจับไปอยู่ ใต้กองเหล็กร้อนดำคล้ายๆ ก้อนฝิ่น
โอ้
สุมทับอยู่
โอ้
และมีไฟสีดำเผาลนตลอดเวลา
โอ้โห
ทุกข์ทรมานมาก ตอนนี้โดนอย่างนี้ไปก่อน
ครับ
แล้วต่อไปก็จะไปโดนทันทรมานอย่างอื่นเช่น อยู่ในหลุมดำร้อน แล้วก็ถูกนายนิรยาบาลพ่นควันกรดใส่
โอ้ ครับ
เพราะท่านสูบทั้งฝิ่นทั้งบุหรี่นะ
โอ้
แล้วจะถูกจับวางไว้ในบ้องฝิ่น
ครับ
คล้ายๆที่สูบฝิ่นมันมีบ้องฝิ่นนะ ตัวท่านคล้ายๆเป็นเนื้อฝิ่นนะ
ครับ
ใส่ไว้ในบ้องนั่นนะ
โอ้
แล้วก็จะถูกนายนิริบาลเผาไฟและสูบ
โอ้
เป็นต้น
ครับ
แล้วก็ยังเจออีกหลายๆอย่าง
โอ้
ขณะนี้ไม่อาจจะรับบุญได้ บุญก็ไปคอยอยู่ที่ยมโลก
ครับ
เข้าใจป่ะเจ้าเนี่ย
เข้าใจครับ
ตามทันไหม
ทานครับ
คุณตาตายด้วยมะเร็งอุ้งเชิงกราน คุณตาน่ะผิดศีลทุกข้อเลยมากบ้างน้อยบ้าง
โอ้
เลยทำให้เป็นมะเร็งอุ้งเชิงกรานเป็นกรรมปัจจุบันเป็นหลัก ก่อนตายนะทรมานมาก มีคตินิมิต เห็นทั้งบุญและบาป คือบุญท่านก็ทำนะ
ครับ
กรรมท่านก็สร้าง พอถอดกาย เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปเลยเพราะหมดอายุไขตามบัญชี พาไปยมโลก เมื่อพิจารณาบุญบาปแล้วก็เห็นว่า บาปมากกว่าบุญ
อืม
จึงถูกนำไปรับกรรมสุราก่อนเป็นอันดับแรก
ครับ
คือ กรรมสุราท่านจะเป็นกรรมหลักนะ
ครับ
ไปโดนกรอกน้ำทองแดงจากเจ้าหน้าที่ และกรรมต่อไปที่เป็นกรรมรองลงมาก็คือข้อกาเม
ครับ
เจ้าชู้ ส่วนข้ออื่นๆก็ ทุกข้อแต่ก็อย่างละนิดอย่างละหน่อย
ครับ
แต่ตอนนี้ไปโดนกรอกน้ำก่อน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จึงได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา ก็ต้องทำทุกบุญแล้วอุทิศไปให้บ่อยๆที่สำคัญคือต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย แบบคุณยายอาจารย์นั่นแหละจ้ะ จึงจะไปช่วยท่านได้ดีกว่านี้
ครับ
ที่คุณแม่แยกไปอยู่กับคุณทวดเพราะบุญเก่าที่สั่งสมมาดี ที่แม่เคยชวนคนทำความดี
อ๋อ
จึงมีเหตุให้ไปอยู่กับคนดีที่ชักนำเราไปสร้างบุญกุศล
ครับ โอ้
ได้ไปพบ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา
ครับ
ที่สมาชิกในครอบครัวไม่ค่อยจะปลองดองกันก็เพราะ การทำทานที่ไม่เคารพ การทำทานทำให้เกิดในตระกูลที่ดี
ครับ
ที่มีฐานะ
ครับ
การไม่เคารพในทานทำให้ครอบครัวไม่ปลองดอง
โอ้
กอบกับการเลี้ยงดูในปัจจุบันด้วย ที่แต่ละคนมี ศรัทธาทิฏฐิ ความเชื่อ ความเห็น
ครับ
และก็ศีลไม่เสมอกัน ก็เลยไม่ค่อยปลองดองกัน
ครับ
ส่วนน้าสาวคนรองนั้นน่ะ ที่ชอบเก็บตัวเงียบ
ครับ
แล้วก็พอเจอคุณตาแล้วก็ทำเหมือนคนแปลกหน้าทะเลาะกันน่ะ
ครับ
ท่านเป็นโรคจิตจริงๆนั่นแหละ
โอ้
ไอ้นี่ฝันให้ฝันนะ
ครับ
หลับไปฝันเป็นตุเป็นตะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรฟังเป็นเพลิน
ครับ
เพราะกรรมตอนสาวๆน่ะ น้าสาวน่ะเคยมีคนรักนะ
โอ้
แล้วก็มีอะไรกัน
ครับ
อย่างลึกซึ้ง
อืม
แต่ คุณตาท่านไม่ชอบ จึงให้ไปทำแท้ง
โอ้
เลยโกรธคุณตา
ครับ
และเก็บตัวไม่ไว้วางใจใครเลย
โอ
เป็นโรคหวาดระแวงตลอดไม่อยากพบผู้คนทั้งนั้น
้ ครับ
กอบกับเศษกรรมสุราในอดีต
โอ้
ติดมา
ครับ
เลยทำให้เป็นโรคจิต
ครับ
คือทั้งกรรมสุรากรรมกาเม
ครับ
อะไรสารพัดปนๆกันอยู่ จะให้น้าชายเลิกทำบ่อปลาก็ต้องอาศัย ความรัก และความปรารถนาดีของลูกที่มีต่อท่านอย่างแท้จริง ค่อยๆแนะนำท่านไปเรื่อยๆและเวลานั่งสมาธิก็อธิษฐานเอาบุญช่วย
ครับ
ดลบันดาลให้ท่านเลิก ทำบ่อปลานะจ๊ะ ต้องทำบ่อยๆนะ ไปพูดบ่อยๆคุยบ่อยๆพอกระแสบุญมากทำหมดกรรมนั่นก็ทำได้
ครับ
กรรมอยู่ที่เจตนาเมื่อลูกมีหน้าที่ จะต้องเสิร์ฟบนเครื่องก็ต้องทำหน้าที่ แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ทำตามหน้าที่ แต่เวลาหยิบยื่นสุราไปก็จะคิดว่า เขามึนเมาจะให้เขามึนเมาเนี่ย คิดให้เขาเลิกดื่ม
ครับ
ให้เขาเลิกซะพอส่งให้ก็ขอให้เขาเลิกซะ
ครับ
ดื่มไปแล้วก็ให้เขาออกออกมางั้น
ครับ
ทั้งของเก่าของใหม่ออกหมดมันจะได้เข็ด
ครับ
และเมื่อมีโอกาสก็สั่งสมบุญกันไปเรื่อยๆอย่าไปกังวลมากนะลูกนะ
ครับ
สั่งสมบุญเอาไว้ นี่ก็เป็น case study โดยย่อๆ
ครับ